ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand Battle ผมในคลิป G Battle วันนี้นะครับนะการรบด้วยธงและของหรือว่าของ ห้า จี ขึ้นไปอย่างเดียวของเรานะครับนะ ก็วันนี้เป็นการ G Battle ระหว่าง Aqua Force นะครับผมเป็น G ล้วนกับ
อ่าฮะ Gear Chronicle
ซึ่งเป็น G ล้วนอยู่แล้วแหละ ไอเด็กนี่มัน <laughs> โอเค มาเริ่มเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยน
เฮ้ย
เปลี่ยนใบหนึ่งครับ
ใบหนึ่งใบหนึ่ง
โอเค
เห็นมือถึงขั้นร้องเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่จะไปแห่ที่ไหน โอเค ตึง อ่ะ เสาทวงมาแล้วนะหกครับผม
ต้องเจ็ดแล้วแหละ
สอง เริ่มก่อนเอา turn จัว จบ turn
หืม
turn end
เข้า turn จั่ว
โอเค
ใช้เลย
ลุมว่ะ
โซเกตสาม
ลุมบาลุมบาไม่ใช่นั่นลุมบ้า เล่นเองตบเองได้ ไม่เป็นไร โตแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้หมดอ่ะ ถ้าสดชื่น
โอเค หาโคโน่นะครับ
ครับผม
เอาเลยจ้าทิ้งเกตสาม
ยังไงก็ได้ เดี๋ยวน้องเขาก็จะผิด
อืมทิ้งใครก็ได้แต่เราเลือกทิ้งเกตสามไง
เออ เออ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตีข้างเฮ้ยแวนตีก่อนดิ เออ
ไดโก้
ได้เข้า ได้เข้า
ห้าพัน
อ่ะฮะ
เงียบไป
อะไรอ่ะ
ห้าพันเป็นสิบสองตีเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเฮ้ย ไม่พออ่ะ จบ turn โอ้เสียใจ อืม
เดี๋ยวมันเตะเรือ อีกข้าง
เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามอ่ะเข้ามา
ห้าพันแวนจวน
อืมอ่ะเนาะ
ใช่
stand draw
มาลุมอีกแล้ว
เก้าพัน
เป็นลุมบ้าไป ได้
ได้เข้า
ใช่ ไม่เข้าเว้ย ไม่เข้าเว้ย ไม่โชคดีทุกเทิร์นเว้ย
ตีแวนตีแวน
ไม่กัด
จบ turn
ผมไม่โชคดีเว้ย ตีข้าง
อันแน่ไม่ลงซะด้วย
หลงทำไมอ่ะ ตีข้าง
ปล่อย ผ่านเนาะ
อืม
เทิร์นจั่ว คือแบบกะไม่ให้เรามีดามไปดิ
มีก็เตะดิ
นั่นแน่
เสิร์ชโคโน่ทั้งขนาดนั้น ที่ทำมาทั้งหมดอ่ะ
ได้ทำกันอย่างนี้
ที่เราทำมาก็ทั้งหมดมันจะสูญเปล่าฮาเลลูยา
ตีข้าง
ฮาเลลูยาเลยไหมล่ะ เฮ้ยไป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 ไม่รักก็ได้
มาสองหนึ่ง
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
จบเทิร์น
สแตนครับจั่ว
Aqua Force เป็นเด็กที่แบบว่ารักเลียแต่บางตัวก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยรักเท่าไหร่
รักเท่าไหร่
ไรครับ
อือหือ มาละมาละ
skill ไอ้ skill นี่เสาหนึ่งเข้า
อ่ะฮะ อืม
soul ตี van จะลุกได้
อือหืออะไรนะแวนลุก
ตี van จะลุกได้ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆอ่ะ
อ่ะฮะ
ตีสิบเอ็ด
มาละมาละขอติ๊กหนึ่งสี่
สิบเอ็ด ยี่สิบหก
คิดไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ที่จั่ว
โนกาโนกา
เช็ค คิพลัง
อือหือ
ฮิวพลัง
อือหือ
คิพลัง
สามคิ
ใช่
ฮิวพลัง
อ่าฮะ ฮิตจั่วหนึ่ง
อือหือ
คอหนึ่งไม่คอโนคอ โอเคอันนี้ ตีไปครั้งที่สี่ล็อกเป้าหมายปุ้ง
ยิงฮะ
อ่าใช่ฐานตวัดอันนี้สิบสี่ สิบสี่บวกหมื่นห้ายี่สิบเก้าแวน
โอ้โห โอ้โห
เมื่อตัวนี้ตีไปครั้งที่สี่หรือสูงกว่าตีเสร็จรีทายตัวเองจั่วสอง
อ่ะฮะ อืม
จบ
เกินไปเกินไป อ่ะเนาะ
อ่าฮะ
แซนดรอ เกินไปแล้ว สไตร์
อ่าฮะ
เกินไปแล้ว
เก็บรอเลยก็ได้มา
หนึ่งใจเย็น
ท่าทีเด็ดเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยไว้จั่วคืนทำลายบอร์ดตัวเองทิ้งก่อนนะหนี อยู่ไม่ได้แล้ว อ่าฮะ
อืม กวาดไป อืม อืม
ยังไงว่ามาน้อง ยาวไปยาวไปไม่ใช่
อ่าใช้เทคฐานแล้วกัน จากใต้กอง
อือหือ
เดี๋ยวดูซิ อ๋อ
มันเอาหมดเลยว่ะ
ทริกเกอร์ไป
มันเอาหมดเลยว่ะ
เอาหมดแหละ
สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ทำก็ไม่ได้ไง
เป็นสิบแปด
สี่แวน
No God
โอกาสเนาะ
ใช่ ไม่เอาอะไรจริงๆเลยเอาเกียร์สาม
ให้ตายเถอะโรบิน
เอาแต่พีจี
ตีแวน เป็นแปด
หมื่นครับ
โอเคจบเทิร์น
สแตนแอนด์จอ
ให้ตายเถอะ
ว้าว มันหวาบลื้อมากเลย
เก็บมือไว้รอลำบอลแล้วอ่ะ ดูดิ
เก้าพัน
เฮ้ย เอาว่ะ
สิบเอ็ดแวน
เกินไปเกินไป
พีจีเนาะ
พีจี
หนึ่ง สองจบ
โอเคในหลุมไม่มี
อือหือ
งานไม่ได้ จบเนาะ
อืม
stand draw ทิ้ง
อือหือ เรียกใครเรียกใคร ของดำ
ใช้ก่อนเลยอ่ะ ฐานไอตัวหลัง
เรียกของดำออกมาเสกของใส่เราด้วย เย่เร็ว
อ่ะตีสองหก
พีจีครับ
อือหือ ใช่ป่ะศูนย์ห้ามการเนาะ
ใช่เอาให้หนึ่งการ์ดได้
พี จี first check second check third check คีเผาข้าง
อ่ะฮะ
มาสองหนึ่ง
ไม่การ์ดครับห้าพันแวน
อือหือจบเทิร์น
สแตนจอ
ฮิวไปไหนหมดเนี่ย
ฮะ เอาไว้ฮิวไป ลอมบอส
ให้ตายเถอะ
ท่อ
อือหือ
ท่อท่อ ท่อ
เอาเลย เอาเลย
เก้าพันข้าง
เอาเลย
หมื่นสี่แวนสกิล
หมื่นสี่ใช่ไหม
ใช่
ยังไหวอยู่ห้าพัน
สิบเอ็ดแวน
ไหวอยู่
แวนตีล็อกยิงหงาย
ปฏิแวนใช่ไหม
ลุกลุก ใช่
ทิ้ง
นะฮะหงายไหม
ไงไง
โอเค เช็คนะ
เช็คเลยเช็คเลย
หนึ่ง พลังนี่
อือฮึ
ตัวหนึ่ง ไม่มีอะไร
เหลือกี่ wave เนี่ย
อีกสามรอบ ยี่สิบหก
โอ้ยแรงยังครั้งนี้เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบหก
อืม
แล้วก็
ยี่สิบหกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบหกยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ่า wave ยี่สิบหก
อ่าฮะ
จากสองหมื่น
ยี่สิบหก
wave ยี่สิบหกอันที่สอง
อ่า
ปล่อย พลัง
อ่ะยี่สิบเอ็ดไปหมื่น
ไม่พอเว้ย
หิวป่ะ
ชี้พลัง
ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Aqua Force กับ อ่า Gear Chronicle
ครับ
Aqua Force ยังไงก็ยังเก่งอยู่ดี
ใช่
ขนาดนี้จีล้วนนะมันเล่นต้นเกมไม่ได้นะมันยังไปหวนเอากลางเกมเอาเอาปางตายได้อยู่ดี เนาะ เรียกว่าไงดีอะเรียกว่าก็ไม่ได้แย่ ใครบอกว่าเล่นแต่ต้องผสมของเก่าและเก่งอย่าไปเชื่อนะครับนะอยากให้รู้อยากให้รู้กันนะครับที่ทำคลิปอย่างเงี้ยอยากให้รู้กันคือของใหม่ล้วนๆก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่มันก็มีลูกเล่นในแบบของมันคือเราแต่ทุดสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลคือน้องๆต้องเข้าใจว่า
อืม
deck เราทำอะไรได้ แค่นั้นเองในการจัดบอกโอ้พี่ผมหาไทดอนไม่ได้เลยพี่ผมหาดอไม่ได้เลยยัดโซบวกสามพันพี่ผมหาบับเบิ้ลไม่ได้นี่ก็เก่ง
ใช่ อยาก
เอาออกมาพี่ลองเล่นในเกมนะเล่นดีๆมันตีได้เจ็ดรอบเลยนะ turn หนึ่งละไตแรกอะ เอาตายเลยเนี่ย นี่แค่แบบเบาๆเนาะ ยังได้ขนาดนี้เลยก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ติดตามในวันนี้อย่างเช่นเคยเนาะถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด subscribe และติดตาม G Battle เราได้เรื่อยๆนะครับน่าจะลงเรื่อยไปแหละหลังจากนี้เราจะลงเรื่อยๆไปเลยควบคู่กับธรรมดา
อ่ะฮะ
นะครับนะสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR ไม่กับปาต้าชั้นห้าผู้หนุนที่เราซ่อมในทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพวกเราสวัสดีครับ